ป๋าเนาะ
ครับ
ลงไปเวียทานนะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวผมขอเอาเท้าวางหน่อยเนาะผมเอาหลวงพ่อปานอุทิศให้ป๋าแล้วเนาะเดี๋ยวขอ ดูก่อนว่าเป็นไรเนาะ
อืม
ถ้าเป็นไรเราก็จะเช็คตามนั้นน่ะเนาะ
อ๋อเตรียมพร้อมแล้วค่ะ
คือระบบย่อยไม่ดี หัวใจก็โต แล้วมันก็มีการชาไปปลายเท้า เนี่ยระบบย่อยไม่ดีหัวใจโตแล้วมันก็มีชาไปปลายเท้า เดี๋ยวนะเดี๋ยวดูตรงจุดไหน ระบบย่อยของกระเพาะอาหารน่ะ เข้าใจไหมพี่มันเหมือนในส่วนของกระเพาะอาหารนะไม่ดีแล้วก็หัวใจโตแล้วก็มีชาไปที่เท้า อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรแต่อันเนี้ย ที่ผมดูเจ้ากรรมนายเวรนะมันเกิดจาก ติดบนไง บน <laughs> ไว้แล้วลิงแก้บน นะ
อืม
อันเนี้ยไปทำที่วัดสัก
นี่ต้องไปถอน
600 บาทก็พอแล้ว
อย่างนี้ต้องไปถอน
พี่ไปทำวัดน่ะไปวัดมันจะมีตู้ชำระหนี้สงฆ์ใช่ไหมพี่
ครับผม
เราก็ไปตู้นั้นน่ะแล้วเราก็หย่อนไป600
เออ
บอกว่าขอแก้บน
อืม
แล้วอุทิศเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมด
อืม
ประมาณนั้น อย่าลืมรีบไปทำนะเดี๋ยวผมจะเสกให้ก่อนเนาะ
ครับผม ครับผม
อ่ะเดี๋ยวจะเล็กก่อนเนาะเดี๋ยวผมทำพิธีก่อน จะเล็กไปหาพี่เขาได้เลยนะเดินไปได้เลย โอเค ก่อนมาหาผมร่างกายมันเป็นยังไงบ้างเล่าผมฟังดิ
เข่า
พี่เขาเป็นอะไร
เข่า
ไม่จะไปแตะ
ปวดเข่าเหรอ
เศษกระสอบทราย
ปวดเข่าแล้ว
เป็นอะไรนะ
เศษกระสอบทราย
ไม่รู้เส้นอักเสบว่าหัวเข่า
เส้นอักเสบ
หัวเข่า
ครับ
แล้วตรงไหนอีก
ไม่มีแล้วครับ
โอเค ผมเสกทั้งตัวแล้วกันเนาะ
ครับผม
เสกไปถึงเข่าด้วยเนาะ
ครับผม
อัดพลังจิตให้นะแล้วก็ช่วยฟรีอยู่แล้ว
ขึ้นบันไดก็โอ้โหปวด
เอ้า
เออ
โน่
โอ้
ดีแล้วนี่อ่ะเดินดูพี่ลงไหม
อาจารย์แล้วอาการมึนงงเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะหาย
เสกทั้งตัวแหละ เดี๋ยวก็หายของมันเองไม่ได้เป็นไรนี่
อ๋อมึนงงแล้วก็
เดี๋ยวระหว่างอาจารย์
เสียการทรงตัวเนี่ย
ยังไม่ไปใช่ไหม อาจารย์
ดีไหมพี่โล่งไหม
ยังไม่ไปใช่ไหม เดี๋ยวยังไม่ไป
ทำไมหายเจ็บอะฮะ
ยังไม่ไป
ก็เสกไงมัน <laughs> เป็นวิชาอาคม หายยังไง โล่งไหม
เออ
มันเป็นพลังจิตมันเสกแป๊บเดียว
ก็ มีบ้างนิดนึง
มาเรียนรูปให้เบาๆมันเป็นวิชาอาคมมันเป็นการเส
อืม
กมันแวบเดียวก็หายแล้ว
ใช้พลังจิต
ใช้พลังจิตใช่ใช่ใช่อ่ะพี่ลองเดินดูที่โล่งไหม เดินดูเดินดู
ของให้อาจารย์เซ็นสักนิดหนึ่ง
ได้ให้พี่เดินไปก่อน
จริงๆเรา
ดีไหมพี่โล่งไหม หายยัง ถ้ามันไม่เจ็บก็หายแล้ว
อืม
นะ ดีไหม
ก็มีนิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
นิดหน่อยไม่เป็นไร
อันนี้ธรรมชาติใช่ไหม
ธรรมชาติของมันปล่อยมัน